สวัสดีครับ เอฟ ซี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหลอด ชาแนล นะครับวันนี้เราก็จะพา เอฟ ซี ตัวมาชมตลาดบายพาสสกลนครในช่วงยามค่ำยามแรงครับไปดูกับข้าวกันว่าในตลาดตัวนี้มีอะไรบ้างเนาะน่ารับประทานเดี๋ยวก็จะพาไปชมกันนะครับไปกันเลย นี่วันนี้ก็จะเป็นผักนะ เอฟ ซี นะโซนนี้เป็นผักอันนี้หอยเชอรี่โอ้โหสี่สิบบาทเบ้อเร่อเลยหอยเชอรี่ดูดิ เอฟ ซี นี่เห็ดกระด้างเห็ดกระด้างไข่มดแดง ปลาหลดปลาหลดดูดิโอ้ หนังหนังเค็ม อันนี้ดักแด้มะเขือเทศเหรอโอ้กล้วยหวีใหญ่เลย เอฟ ซี ดูดิ อันนี้เป็นเนื้อทอดแดดเดียวเนี่ยสิเนาะ เนื้อวัวสดเลยดูซิ เอฟ ซี เนาะดูดิ โอ้เยอะแยะเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเห็ดเนาะอ้อผักหวานเรายังอยู่ใน เอฟ ซี ผักหวานมีเห็ดเนาะ หวายหวาย เอฟ ซี หวาย ดูดิ โอ้เดี๋ยวโซนนี้จะเป็นผลไม้โดยสิ โซนผลไม้เนี่ยสิดูในตลาด นะครับ หอยโข่งลวกจิ้ม หนังเนื้อแดดเดียว เนื้อแดดเดียวเนื้อเดียวแดดเดียว
ข่อยเห็นเสี่ยวติวข่อยใส่
ส้มตีนบัวอ๋อ ถุงละห้าสิบบาท แถวสกลก็จะมีแบบนี้นะเพราะว่าสกลมีอ่าโคขุนโคขุนเขาเลยที่ส้มตีนดองเขาเรียกตีนดองเลยสิอร่อยนะ นี่ก็ปลาทู สามตัวร้อยสามตัวร้อย ส่วนมากจะเป็นผักอีสานพื้นบ้านกันนะเอซีดูดิ เนี่ยในโซนนี้เอซีดูครับ เนื้อนี่ก็ปู ปูเสียบไม้ดูดิ อันนี้เนื้อแดดเดียวทอดเนาะ เนื้อแดดเดียวตัวนี้จะเป็นผักส่วนมากเป็นผักพื้นบ้าน พื้นบ้านเลยสิเนาะผักพื้นบ้าน
บอกก็บอกนักเลงต่างหากเดี๋ยวนี้เบิ่งเอาผลว่า
เออ ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นหมูสดไอซี หมูสดหมูสดหมูสด กินอะไรดี เดี๋ยวจะพา เอฟ ซี ดูพาตลาดไปเรื่อยๆเนาะชมที่นี่ก็ถั่วเราจะเป็นถั่วบ้านเราเองเนาะเก็บจากต้นสดๆเลย เอฟ ซี นะครับ ผักก็สวยดูสิ เออ ตรงนี้เป็นเนื้อโคขุนเลยสิเนาะ เนื้อโคขุน <coughs> มีต้มงัวน้อยเป็น วัวเล็ก เอฟ ซี ดูดิน่ากินมากเลยดูสิ อืมนี่เลย วันนี้เป็นอาหารทะเลก็ยังมี เอฟ ซี ดูดิ <coughs> มีกุ้ง ส่วนนี้จะเป็นเป็ด เป็นเป็ดเป็นไก่เลย เอฟ ซี เป็ดไก่ ไก่ไก่ไก่ อ้าวหนู ฝากมาชม หอยก็มีหอยแครงก็มีหอยแครงก็มี นี่หอยเชอรี่โอ้ ดูดิ ผักสด
พอเลย
ผักหวานนะคะ เอฟ ซี มะม่วง เป็ดไข่ลูกเวียดนาม ส้มตีน วัว มาดูกับข้าวไทยกัน มีแต่กับของอร่อยมากใน เอฟ ซี เนาะดูซิดูซิดูซิ รสชาติอร่อยเลย ไม่มีกะเพรานะ
เอาไปไม้หนึ่งอัน เขาไม่เอาไป
แทนที่จะมาเลี้ยงป้า
เอาอะไรอีกไหม
ไปนั่งกลัวเอา
อะไรอีก อันนี้รับเป็ดค่ะ
เราเป็ด
ไก่ผัดขิง
ข้าวสวยเอาไหมข้าวสวย ฮะ เดินดูไหน เดินดูไหน ฮะ ไปดิ จะกินอะไร เอาอะไรนะ เอาอะไรให้โน่ ให้โน่กินอะไร ฮะ เป็นไง เอฟ ซี ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ดีก่อน เอฟ ซี เนาะอย่าลืมฝากกันแล้วกดแชร์ช่องหลอด ชาแนล ด้วย เอฟ ซี เนาะสวัสดีครับขอบคุณมากครับ ฮะ